จะเป็นกรอบหน้าพอดีนะคะ อืมตัวเองสไลด์สูงถึงนี่เลย โอเคนะคะ เราจะ เอาผมหน้าหูนะคะ ช่อหน้าหูมานะคะ ประมาณนี้นะคะ น้องเขาเลเยอร์กรอบหน้าไว้แล้วเห็นไหมคะ มีมีรอยเดิมตรงนี้ นี่รอยเดิมอยู่ตรงนี้ เราก็จะสไลด์ต่อให้เขาคือแก้งานให้นะคะ ยกผมขึ้นมาค่ะ มันจะเป็นสามเหลี่ยมมาอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ความยาวเท่าเดิม เราจะเอาแค่ตรงนี้ออกก็จะเป็นสไลด์นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็หวีอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เป็นรอยต่อกันมา นี่ค่ะ โยกไปข้างหน้านะคะ โยกไปข้างหน้า นี่ค่ะ แล้วก็ช่อใหม่มา นะคะ โยกมาอีกวืดเห็นไหมคะ มันมันจะมีแบบมันไม่ไล่กันอ่ะ เนี่ยแล้วก็เอาออกเอาออกให้น้องเขา เนี่ย ความยาวเท่าเดิมข้างหน้ามันจะเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเยอะ เอาผมมาอีกทีละช่อ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องหนีบก่อนเพราะผมผมเคยยืดมาใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไม่ได้ยืด เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นสามเหลี่ยมยืดลงมานี่ มันก็จะเป็นเลเยอร์เหมือนกัน มันจะถึงข้างหลังนะคะ ช่อนี้เหมือนกัน แล้วก็โยกไปข้างหน้าเหมือนกัน แล้วก็จะสไลด์ออก เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ความยาวเท่าเดิม อ่า เสร็จแล้วข้างนี้เสร็จแล้วนะคะ ต่อมาข้าง